จดหมายจากบ้านนอกนะคะเพลงนี้ที่จริงแล้วหนูไม่เคยร้องนะแต่ว่า จากถิ่นกันดารบ้านป่าจดหมายเขียนมา เป็นภาษาบ้านนอกถึงใครคนหนึ่งซึ่งอยู่เมืองบางกอกใช่ไหมคะ เพลงนั้นหนูไม่เคยร้องเลยไม่เคยซ้อมเลยค่ะแต่ว่า
เคยยิ่งตก
ที่พอรู้ทำนองเพราะว่า เป็นเพลงนึงที่ค่อนข้างคุ้นหูค่ะคือ น้องๆหลายคนเอา มาร้อง กันบ่อยเด็กประกวดเอามาร้องกันบ่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ไหมใช่เพลงเดียวกันที่หนูพูดถึงไหมคะ จากถิ่นกันดารบ้านป่า จดหมายเขียนมา เป็นภาษา บ้านนอกถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งอยู่เมืองบางกอกยามต้นข้าวออกดอก คนบ้านนอกคะนึงหา5 ปีที่เราจากกัน เฝ้านอนฝัน ถึงคำสัญญา เตรียมใจคอยวันเธอกลับมา บ้านนอกคอกนา พร้อมปริญญาเต็มใบ เริ่มได้แล้วค่ะเริ่มได้แล้ว โปรดกลับคืนมา ถิ่นเก่า อย่าคิดลองเอาให้ใครเขาว่าได้ เพราะความเป็นห่วง ด้วยใจจริงยิ่งใหญ่ กลัวบัณฑิตรุ่นใหม่ ลืมบ้านไร่ ไพรสน เพื่อนเอ๋ย อย่าลืมบ้านนา ยังด้อยศึกษา ซ้ำยังแสนจน เอาปริญญามาพัฒนาบ้านตน ช่วยผู้ยากจน สงสารคนชาวนา ขออภัยลายมือไม่โสภา เพราะจบปริญญา ที่บนหลัง ควาย ไม่เคยร้องเลยค่ะเพลงนี้